ผมกำลังจะเอาเรื่องข่าวดีมาบอกครับนาย
ข่าวดีอะไรของมึงวะ
ก็เรื่องเหล็กไหลครับนาย มันอยู่ที่บ้านนายยนต์นะครับนายอดีตนักมวยเก่า มันหนังเหนียวด้วยนาย
ผมให้8 ล้านสำหรับเหล็กไหลเนี่ย
เงินตั้ง8 ล้านพ่อขายไปเถอะจะได้เงินมาลงทุน
ถึงยังไงพ่อก็คงไม่ขายหรอกนะ เพราะตั้งใจว่าจะเก็บไว้ให้เป็นมรดกของลูกทั้งสองคน ผมคิดว่ากำนันไม่ต้องรอหรอก
พวกมึงไปเอาเหล็กไหลมาให้กูให้ได้ไป
ไหลมันต้องเป็นของกู
เหล็กไหลต้องอยู่กับมันนะ
บอกมา ไม่ใช่ลงมา ไปเหรอ วิ่งหากูรอบบ้านเหรอ มึงกับกูได้เจอกัน เฮ้ย